สำหรับตอนนี้ ก็จะได้พูดถึงปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า ความจริงปฏิปทาของท่านผู้เฒ่านี้ถ้าเราจะรับไว้เป็นศึกษาเป็นเครื่องศึกษาสำหรับตัวเองและเตือนใจตัวเองก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานเราก็ศึกษากันมาแล้ว ก็ไม่น่าจะพูดอะไรกันมาก เอาแต่เพียงว่าขอย้อนหลังสักนิดหนึ่ง ว่าคืนที่แล้วก่อนนั้นได้ปรากฏมีตอนหนึ่งที่ท่านบอกว่า เมื่อขณะที่ปฏิบัติไปแล้วก็จิตรู้สึกว่าเข้าสู่ระดับดี แต่ว่าตอนนั้นก็มีคนคนหนึ่งถือมีดมาสองเล่ม ก็ส่งให้ท่านหนึ่งเล่ม แล้วก็ถือหนึ่งเล่มแล้วก็ท้าขึ้นมาฟันกัน ท่านก็บอกว่าท่านไม่สู้ไม่อยากจะฟันก็ฟันจะฆ่าก็ฆ่า แล้วท่านคนนั้นก็บอกว่าเวลานี้ เราพบพระอรหันต์เขาแล้วท่านโดนพระอรหันต์เล่นงานเขาแล้ว ในตอนนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พึงสำเนียกว่าให้ดี ว่าในตอนนั้นท่านเพิ่งมีจิตเข้าถึงพระโสดาขั้นเอกพีชีเท่านั้น แต่ว่ามีภาพปรากฏอย่างนั้นว่ามีคนมาท้าสู้กันแล้วท่านไม่สู้ เมื่อท่านไม่สู้เขาบอกว่าเราโดนพระอรหันต์เล่นงานเขาแล้ว ที่ตอนนี้ละบรรดาท่านทั้งหลาย การปฏิบัติของท่านก็พึงมีการระมัดระวังภาพหลอกภาพหลอนที่เรียกกันว่าอุปาทาน ถ้าเราจัดว่าเป็นมารก็ถือว่าเป็นเทวปุตตมาร แต่ว่าเทวปุตตมารก็ไม่ได้ บางทีก็ไม่ใช่ใครเป็นครูบาอาจารย์เอง ท่านอาจจะมาลองใจเราครูบาอาจารย์ในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นพระอริยเจ้า ดูที่ว่าเราจะหลงหรือไม่หลง คนเราที่เสียนะเสียซะตอนนี้มีมาก บางทีเจริญพระกรรมฐานเห็นภาพลอยในขั้นจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ เห็นภาพนั้นนิดเห็นภาพนี้หน่อยก็คิดว่าตัววิเศษเสียแล้วแต่ความจริงนั่นยังไม่ได้ขึ้นปฐมปีที่หนึ่งในพระพุทธศาสนา และนี้ก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่น่าหวั่นไหวมากเพราะว่า ท่านเอง เมื่อมีจิตสงบสงัด สามารถจะปิดชีวิตทิ้งได้ไม่ยอมเสียไม่เรียกว่าไม่ยอมต่อสู้กับเขาจะยอมตายดีกว่า อารมณ์อย่างนี้ก็น่าจะเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์แต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้น แทนที่จะเป็นอารมณ์พระอรหันต์ก็กลับกลายเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันขั้นเอกวิชีเท่านั้น เป็นอันว่า กำลังใจส่วนนี้เวลาที่ท่านปฏิบัติกรรมฐานให้นึกไว้เสมอ ว่าตนาโจทยตานัง กล่าวโทษโจทย์ความผิดคิดว่าเรายังไม่ดีไว้เสมอๆนั่นแหละเป็นการสมควร หากว่าท่านคิดว่าตัวท่านดีเมื่อไรก็ชื่อว่าเวลานั้นข้าท่านเข้าถึงความเลวแล้ว แต่ถ้าหากว่ามีความหลงในความรู้สึกคิดว่าเวลานั้นตนเป็นอรหันต์ตามเสียงนั้นความดีก็จะไม่ก้าวขึ้นไป อย่างดีที่สุดก็จะอยู่ขั้นพระโสดาบันเอกพีชี ถ้าเราถึงนั่นนะถ้าเราไม่ถึงนั่นเราก็เสร็จ เลยไม่ต้องได้ดีกัน วันนี้ก็มาคุยถึงบันทึกของท่านต่อไป ท่านเขียนไว้ว่าสกิทาคามี สกิทาคามีก็มีจิตเหมือนกัน กับพระโสดาบัน ขั้นเอกวิชีแต่ถ้าว่ากิเลสทั้งหลายเบานิดหน่อย นี่ท่านบันทึกไว้ย่อๆเพียงเท่านี้เป็นคำอธิบายมีอีกนิดหน่อย หรือว่าเป็นคำอธิบายไม่มากเพราะอาจจะขยายไปสักหน่อยก็ได้ หรือว่าท่านกล่าวบอกว่าในขณะที่ได้รับคำพยากรณ์ว่า เวลานี้พระโสดาบันขั้นเอกพีชีของเธอเต็มแล้ว และขณะนั้นชื่อขณะนี้ชื่อว่าจิตของเธอเข้าถึงพระขั้นพระสกิทาคามี ตอนนี้ท่านก็มานั่งพิจารณาอารมณ์จิตของท่าน ว่าตามคำที่กล่าวว่าท่านถึงพระสกิทาคามีอารมณ์จิตมันเป็นยังไง แต่ได้ว่ากำลังใจที่คุมมาในจริยาวัตรทั้งหมดไม่ได้พลาดพลั้ง เพื่อตลอดเวลา 24 ชั่วโมง รวมทั้งหลับเอาแค่ตื่น ขณะใดที่ยังตื่นอยู่อารมณ์จิตของท่านไม่ยอมทิ้งอภิญญาผลสมาบัติ คือตอนเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาทำสมาธิเต็มที่ตามอารมณ์ที่จะพึงทำได้ และก็รักษากำลังใจไว้ในด้านอภิญญาสมาบัติ คือไม่ยอมทิ้งอารมณ์อภิญญาสมาบัติ แล้วก็รักษาผลคำว่ารักษาผลอภิญญารักษามีพละสมาบัตินั่นหมายถึงว่าการเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าแล้ว ถ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป คำว่าสมาบัติทั้งหมดเรียกว่าพละสมาบัติ ถ้ามีอภิญญาควบก็เรียกว่าอภิญญาพละสมาบัติ เป็นนั้นว่าเข้าสมาบัติตามผลที่พึงได้ความเป็นพระโสดาบันของท่าน แล้วก็มีอภิญญาควบ จิตตัวนี้ถ้าจะทรงไว้เต็มที่ในเวลาเช้ามืด ในเวลาที่เดินบิณฑบาตจิตก็จะทรงอยู่ในขั้นปฐมฌานหรือว่าทุติยฌาน อย่างเร็วที่จะเผลอไปบ้างก็ตั้งอยู่ในอุปจารฌาน โดยชีวิตทั้งชีวิตของท่านนับตั้งแต่เข้าเจริญพระกรรมฐาน จิตทุกขณะจิตจะไม่ยอมทิ้งอย่างต่ำที่สุดจะทรงอยู่แค่อุปจารสมาธิหรืออุปจารฌานตลอดมา นี่ข้อนี้ของบรรดาท่านทั้งหลายผู้ศึกษาพระกรรมฐานสนใจให้มาก เมื่อสนใจแล้วก็พยายามทำตามด้วยการทำตามแบบนี้ก็จะเป็นผลดีที่ของท่านทั้งหลายเอง มาว่ากันถึงอารมณ์ในขณะที่ท่านเข้าถึงอุปจารสมาธิขอโทษ สกิทาคามี ตอนนี้ท่านเขียนไว้หน่อยเดียว ว่าสกิทาคามีนี่ มีอารมณ์ในด้านกามราคะมันด้านจริงๆอารมณ์ในโลภะความโลภไม่มี คิดอย่างเดียวว่าทรัพย์สินเท่าที่จะพึงมีอยู่ เราจะทำทรัพย์สินทั้งหมดให้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ คือเป็นประโยชน์ในด้านพระพุทธศาสนาด้วยเป็นประโยชน์ในการสงเคราะห์ด้วย เรียกว่าทำกันให้หมดทุกอย่างเท่าที่มันจะพึงทำได้การเก็บเงินไว้ไม่มี ทรัพย์สินใดๆทั้งหมดที่มีอยู่แจกจ่ายหมดเอาเหลือไว้แต่พอใช้ ของดีที่มีอยู่ไม่เก็บไว้ใช้ทำบุญหมด นี่ดูถึงอารมณ์ของพระโสดาบันและอารมณ์ของพระสกิทาคามียินดีในการบริจาคทานเป็นปกติ ไม่อิ่มไม่เบื่อในการบำเพ็ญกุศลปรารถนาที่จะทำจนตนให้มีอารมณ์สูงขึ้นไปกว่านั้น ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ห้ามการขอทรัพย์สินในตระกูลที่เรียกว่าเสขาบุคคล ตามพระวินัย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆท่านห้ามขอเด็ดขาดฉะนั้นคำว่าขอทรัพย์สินกับใครก็ตามภิกขุไม่ควรจะขอ คำภิกขุแปลได้สองอย่างภิกขุแปลว่าผู้ขอในว่าภิกขุแปลว่าผู้เห็นภัยในสงสาร การขอของพระจะต้องขอด้วยอาการดุษณีภาพ หมายความเฉยๆถ้าเขาเห็นเขาสงสารเราเขาก็ให้ เขาไม่สงสารก็แล้วไปอย่าไปรบกวนชาวบ้าน นี่กำลังใจในตอนนี้ของท่านดังกล่าวว่าในกามราคะก็ดีโทสะก็ดีมันหายไปหมด อารมณ์กระทบเมื่อกระทบกันจังจังหน้าไม่มีความรู้สึก เพราะว่าในการบางครั้ง นานหรือไม่ใช่วันหนึ่งหลายครั้ง หลายหลายวันบางทีมีอารมณ์สงบสงัด อารมณ์พอใจในความสวยสดงดงามหรืออารมณ์กระทบที่ใครทำไม่พอใจมันก็เกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว่าอ๋อเจ้านี่ยังอยู่หรือท่านี้มันก็หลบไปหายไปจิตก็โปร่ง ไม่มีอารมณ์ติดใจต่อไปเห็นคนก็เหมือนกับเห็นแผ่นดิน เห็นคนก็มีสภาพมันเห็นซากศพ เห็นวัตถุต่างๆก็เห็นว่าเป็นของที่สำหรับโลกไม่มีค่าสำหรับเรา มองดูร่างกายนึกว่าสภาวะร่างกายของเรามันซากศพ มองดูร่างกายของเราอีกทีไม่ว่าเจ้านี่เป็นศัตรูใหญ่เป็นปัจจัยนำมาซึ่งความทุกข์ อารมณ์ของพระสกิทาคามีเป็นอย่างนี้จำไว้ให้ดีและอารมณ์นี้ต้องทรงตัว ไม่มีอะไรขังไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงอารมณ์ได้ เพราะว่าคำว่าพระอริยเจ้า อารมณ์ไม่เสื่อมลงมีแต่ดีขึ้น ท่านเขียนต่อไปขึ้นต้นว่าอนาคามี ถ้าว่าอนาคายังมีโกรธแต่ไม่ผูกโกรธ ยังหวั่นไหว แต่ว่าเกลียดกาม ฟังให้ดีนะ อนาคามียังมีโกรธแต่ไม่ผูกโกรธ ยังหวั่นไหวแต่เกลียดกาม คำว่าหวั่นไหวคืออารมณ์จะมีความไหวอยู่นิดหน่อย เมื่อกระทบความโกรธรู้ว่านี่เขาทำไม่พอเป็นที่ไม่พอใจเราแต่ว่าหล่นหายไปเลย คือไม่ติดอยู่กระทบนิดหนึ่งคำว่าปฏิฆะ แปลว่าการกระทบ กระทบแล้วเกิดความไม่พอใจ ไอ้ความไม่พอใจมันกระทบปั๊บเกิดปุ๊บหายปั๊บไปทันทีก็เหมือนกับไม่มีความโกรธ ฉันว่ายังหวั่นไหวอยู่บ้างแต่ไหวนิดเดียว เหมือนกับลมพัดมาใบไม้ไหวปั๊บก็ทรงตัวหยุดนิ่ง นี่จัดเป็นสังขารุเปกขาญาณอย่างสูง ท่านบอกว่าเกลียดกามคำว่ากามารมณ์คือเกลียดกามระหว่างเพศ เห็นเพื่อนระหว่างเพศเคยน่ารักเคยน่าใคร่น่าปรารถนา แต่ความรู้สึกอย่างคราวนี้เห็นเพื่อนต่างเพศคิดว่าเป็นศพในป่าช้า มองดูภายนอกเครื่องแต่งตัวภายผ่านเข้าไปทั้งหนังเลยไปทั้งเนื้อเลยเข้าไปข้างใน ตับไตไส้ปอดเห็นโปร่งไปหมดว่าคนร่างคนทั้งคนเต็มไปด้วยความน่ารังเกียจเหมือนกับศพเน่า หมดความหวั่นไหวคือไม่มีความรู้สึกในความปรารถนา ในกามารมณ์ แล้วนี่ก็เห็นจะเป็นเรื่องคำของพุทธพยากรณ์ที่ท่านกล่าวอย่างนี้นะ ว่าพระอนาคามียังมีโกรธแต่ไม่ผูกโกรธคือโกรธหายทันที อารมณ์ยังหวั่นไหวแต่เกลียดกาม ผู้หมดความหวั่นไหวจริงๆนั่นก็คือพระอรหันต์เท่านั้นนี่เป็นพระพุทธฎีกา ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ได้กล่าวต่อไปว่าเธอก็มีความเพียรด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ควรระมัดระวัง เธออาจจะถึงที่สุดภายในพรรษานี้ ท่านจำได้ไหม ว่าในตอนก่อนโน้นท่านบอกว่าอีก10 ปีเศษจะเห็นหน้าเห็นหลัง แต่ต่อมาเมื่อมีความเพียรดีมีการทรงสติสัมปชัญญะดีทรงอารมณ์ดี ทรงอภิญญาภระสมาบัติเป็นปกติท่านลดลงมาบอกว่าในพรรษานี้อาจจะสำเร็จก็ได้ นี่เป็นนั้นว่าท่านก็กล่าวว่าขึ้นชื่อว่ามรรคผลแห่งการปฏิบัติไม่มีใครสามารถจะพยากรณ์ได้ว่าจะบรรลุเมื่อไหร่สำเร็จเมื่อไหร่ มันขึ้นอยู่กับความขยันและก็ขยันถูกต้อง ท่านกล่าวต่อไปว่าการพิจารณาขันธ์ของเธอทำถูกแล้ว การมุ่งละฉันทะกับราคะคิดว่าไม่มีอะไรนั่นถูก แต่ควรระวัง แต่ว่าควรพิจารณาระวังทวารทั้งหก ซึ่งมีอารมณ์อันเกิดจากจักษุเป็นต้น คือหมายความว่าตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกกระทบกลิ่น ลิ้นสัมผัสรส กายถูกต้อง การสัมผัส อารมณ์ใจครุ่นคิด ท่านกล่าวต่อไปว่ามีอารมณ์มันเกิดจากจักษุเป็นต้นไว้ด้วย <coughs> คิดไว้พิจารณาให้มากจะมีผลมหาศาล ขณะนี้เธอได้เอกพีชีแล้ว ทำจิตให้ละเอียดเพื่อการ ล่วงต่อไป ท่านกล่าวต่อไปทีนี้เป็นคำถามของท่านผู้เฒ่า กราบทูลถามว่า ได้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันเมื่อไร ทรงตอบว่าเข้าโคตรภูเมื่อพรรษาก่อน นี่ติดโคตรภูมาตั้งพรรษา เมื่อจิตมั่นในธรรมย่างเข้าโสดาเมื่อเดือน11พรรษาก่อน นี่เป็นว่าติดโคตรภูมา3 เดือนแต่ย่างเข้าโสดาบันที่เรียกว่าสัตตคตุงตั้งแต่พรรษาก่อน คือในสมัยที่ขณะเมื่อเธอมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ หมายความว่าในขณะที่เข้าถึงพระโสดาบันและโคตรภูนี้จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้หวังอะไรทั้งหมด จิตคิดว่าอย่างเดียวว่าต้องการพระนิพพาน เรื่องผลการตอบแทนในชาติปัจจุบันไม่มีอารมณ์จะพึงคิด ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนหรือสัตว์ก็ทำไปด้วยความเมตตา การที่จะปรารถนาตอบแทนว่าเราให้เขาแล้วเขาต้องให้เราเราชมเขาเขาต้องชมเรา เขาช่วยเราเราช่วยเขาเขาต้องช่วยเราอันนี้ไม่มี ทำแล้วก็ทำไปหวังพระนิพพานอย่างเดียวนั่นเป็นอารมณ์ที่เข้าถึงพระโสดาบัน ตั้งแต่เดือน11ปีที่พรรษาที่แล้วเธอจำได้ไหม นี่เป็นพระพุทธฎีกา แล้วก็มีพระพุทธโอวาทต่อไป ขอโทษน้ำมูกมันไหล ตอนนี้ท่านแปลนะท่านวงเล็บไปว่าเป็นพระโอวาทสุดท้ายเพื่อจบกิจ แต่ตอนนี้ระวังให้ดีนะ จำกันให้ดีท่านฟังกันไปแล้วก็เทียบถึงอารมณ์ของท่านด้วย พยายามมองดูอารมณ์ของท่านว่าเวลานี้อารมณ์ของท่านเข้าจุดไหน ท่านกล่าวว่าทรงมอบให้ท่านมหาโมคคัลลานะมาสอนอ๋อ ท่านโปรดว่าตอนนี้พระโมคคัลลามา ท่านโปรดว่าสมเด็จให้มาบอกเลย ท่าน เดี๋ยวก่อน ท่านบอกว่าสมเด็จได้โปรดว่า เดี๋ยวก่อนขออภัยนะ อ่านไม่ค่อยเข้าใจ ท่านเขียนว่าทรงมอบให้พระมหาโมคคัลลานะมาสอน ที่ท่านมหาโมคคัลลานะก็กล่าวว่า สมเด็จให้มาบอกเวลา 9:30 น.อ๋อเวลาที่รับฟังที่พบกับมหาโมคคัลลานะ เป็นเวลา 9:30 น.นี่ท่านฟังไปแล้วก็ดูวันเวลาของท่านด้วยนะ ความจริงท่านผู้นี้เป็นพระไม่ว่าง ตื่นขึ้นเช้าที่วันที่6 โมงเช้าแขกก็มาแล้ว นั่งคุยกันสนทนาไปเมืองไปกูมาจะมีเวลาบ้างก็เล็กน้อย เวลาไหนที่ว่างก็ใช้เวลาสถานที่ที่รับแขกนั่นแหละ นั่งบ้างนอนบ้างเอนบ้างไม่ตั้งท่าขัดสมาธิก็คนเห็น การนั่งขัดสมาธิให้คนเห็นเป็นอุปกิเลสอย่าไปทำนะ อย่าไปทำเข้าในเมื่อพระพุทธเจ้าว่าอะไรไม่ดีจงอย่าไปทำ ถ้าสงสัยก็ไปดูในอุทุมพติกาสูตรอันนั้นมีไว้เรียบร้อยแล้ว ว่าอะไรที่เป็นอุปกิเลสที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตำหนิว่าไม่ดีอย่าทำ เป็นนั้นว่าเวลารับแขกผ่านไปนิดหน่อย เมื่อแขกว่างนิดก็นั่งเอนกายตามสบายๆให้คนอื่นจับไม่ได้ว่าเจริญพระกรรมฐาน เวลา 9:30 น.พบพระมหาโมคคัลลา ที่ได้เขียนวงเล็บไว้วันหนึ่ง หนึ่งให้กำหนดใจลงไปในความ ไม่มีของขันธ์ห้า จำให้ดีนะ พระโมคคัลลามาสอนขั้นที่สุดว่าจงกำหนดใจไปว่าในความว่าไม่มีของขันธ์ห้าถือว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่มี มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามีแล้วมันก็เหมือนว่าไม่มีคือไม่สนใจในมันเสียเลย และก็ทุกสิ่งทั้งหมดให้เป็นเอกคตารมณ์ หมายความว่าขันธ์ห้าก็ดี วัตถุธาตุทั้งหลายอย่างอื่นก็ดีมีความรู้สึกว่ามันไม่มีสำหรับเรา คำว่าให้เป็นเอกคตารมณ์คืออารมณ์นี้ให้ทรงอยู่ตลอดเวลาเป็นหนึ่งไม่มีอารมณ์ที่สอง มีอารมณ์ที่เข้าใจว่ามีนะไม่มีอีกแล้ว ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีสำหรับเราคือขันธ์ห้าใดๆร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกก็ดีไม่มีสำหรับเราอารมณ์ทรงอย่างนี้ให้เป็นปกติเรียกกันว่าเอกคตารมณ์ นี่ถ้าจะหันเข้าไปดูจริงๆในมหาสติปัฏฐานที่เราฟังกันมาแล้วก็เหมือนกัน คือถ้าไม่ได้สอนเกินอะไรกันไปเลย เว้นไว้แต่ว่าเราจะใช้อารมณ์ถูกและไม่ถูกเท่านั้น เป็นนั้นว่าวิชาความรู้ของพวกเราเนี่ยเลยเถิด ท่วม เรือท่วมเลยศีรษะไปไหนๆแต่ว่าจะรู้จักใช้หรือไม่รู้จักใช้เท่านั้นบางทีก็ยังเมาในยศถาบรรดาศักดิ์เมาในลาภ เมาในรูปเสียงกลิ่นรสเมาในความโกรธ เมาในขันธ์ห้า นี่เป็นอันว่าถ้ายังเมาอยู่อย่างนี้แสดงพวกเรายังเลวขนาดหนัก ไม่ใช่เลวขนาดเบา แล้วก็ท่านบอกว่าให้เพ่งอารมณ์ อันจะพึงเกิดจากรูป จากเสียงจากกลิ่นจากรสจากสัมผัส จากอะไรทุกอย่างทั้งหมด ตาเห็นรูปหูฟังเสียงเนี่ยได้ยินเสียงนะ จมูกได้สัมผัสกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัส อารมณ์ใจ แต่ว่าทั้งหมด ว่าเป็นรูป เอ๊ะท่านย่อมาแบบนี้ผมอ่านไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งหมดว่าเป็นรูปแล้วก็ละ ว่าเป็นรูปเป็นเสียงแล้วมั้ง ของสภาพที่ไม่มีอ๋อ ท่านบอกว่าสิ่งที่เป็นรูปนี่ท่านละไว้ผมขอขยายหน่อย ไอ้รูปนี่ก็เป็นรูปที่มันไม่มี เสียงก็เป็นเสียงที่มันไม่มี กลิ่นก็เป็นกลิ่นที่มันไม่มี รสก็เป็นรสที่มันไม่มี สัมผัสก็เป็นสัมผัสที่มันไม่มีไม่มีตรงไหน ไม่มีตอนที่มันสลายไป รูปเห็นแล้วก็ผ่านไปเสียงได้ยินแล้วก็ผ่านไป กลิ่นสัมผัสแล้วก็ผ่านไป ทั้งหมดมันอย่าเอาเข้ามาขังมันอย่าเข้ามาขังมันในใจมันสัมผัสประสาทแล้วก็ผ่านไป มันมีสภาพไม่มีจะเอาใจไปนึกว่ามันมีอ๋อนี่ผมขยายความนะ แล้วท่านก็บอกต่อไปที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะมาสอนแทนนะ ว่าจงไม่ยึดถือ คือปล่อย ไปเสียไม่ให้เกาะมันอยู่ ไม่ยินดีกับมันด้วยแล้วก็ไม่ยินร้ายกับมันด้วย ไอ้ยินดีนั่นคือชอบใจยินร้ายคือไม่ชอบใจ มันจะไปมายังไงก็ช่างนี่อารมณ์พระอรหันต์นะฟังกันให้ดีนะ ฟังให้ดีก็จำท่านที่บันทึกไว้แล้วก็ฟังให้มากจุดนี้ฟังให้มาก ฟังให้มากแล้วก็ทำให้ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการกัน ถ้าว่าต่อไปว่าทำให้เป็นเอกคตารมณ์คืออารมณ์ทรงตัวอย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันยังมีอารมณ์ชิน แล้วก็ตั้งอุเบกขาญาณไว้ว่า ใช่ไหม คำอุเบกขาวางเฉยมีความรู้สึกไว้ว่าเราจะวางอารมณ์ความเฉยไว้เสมอว่า เราจะไม่ยึดถือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด จะไม่ดีนะ เราจะเฉยโดยไม่ยอมรับอารมณ์อย่างนี้ไว้ แล้วทรง แล้วให้ทำใจให้ผ่องใส ในพรหมวิหารสี่ โดยถือว่าสัตว์และบุคคลทั้งหลายทั้งหมด ควรได้รับความเมตตาควรได้รับการสงสาร ให้ตั้งใจให้ดี โดยไม่เกียจคร้านหากไม่ประมาท จิตจะพ้นจากอาสวะนับตั้งแต่วันนี้ไปครบ60 วัน ไม่เกิน60 วัน หากว่าไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสวะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครบ60วันหรือว่าไม่เกิน60วัน แต่นั้นว่าเวลาเหลืออีก1 นาทีนี่คุณ ถ้าเราจะคุยกันไปมันก็ไม่เป็นประโยชน์ ท่านี้ก็ขอท่านทั้งหลายจงรวบรวมกำลังใจ ว่าอารมณ์ขั้นสุดท้ายแห่งการบรรลุ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมอบให้พระมหาโมคคัลลานะ มาแนะนำท่านผู้เฒ่าในเวลา 9:30 น.ให้ดูเวลาไว้ด้วยนะ เพราะเวลา 9:30 น.นะมันมืดไปนานแล้วหรือยัง ความจริงมันหลังอาหารเช้าเท่านั้น ดูจริยาของท่านไปด้วยว่าท่านที่ท่านทำได้เนี่ยท่านใช้เวลาเท่าไหร่เวลาอะไรบ้างในการปฏิบัติ ทรงความกำลังใจของท่านไม่ยอมให้พลาดจากอารมณ์นี้เลยเอาละบรรดาท่านทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอทุกท่าน ทรงอิริยาบถสี่ตามกำลังตามที่ท่านต้องการ แล้วก็พิจารณาไปผมอยากจะให้พิจารณาขั้นสุดท้ายคือจุดสุดท้ายอันนี้ที่พระมหาโมคคัลลานะได้รับความมอบหมาย มาให้สอนท่านผู้เฒ่าไว้เป็นประจำทุกวัน อารมณ์อื่นนอกจากนั้นนอกจากอารมณ์ทรงสมาธิผมคิดว่าไม่จำเป็น สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คืออารมณ์ท้ายนี้เท่านั้นเอาละวันเราละทุกท่านเวลานี้ก็หมดเวลาแล้ว ขอพระโยคาวาจรทุกท่านจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และก็จงมีผลบรรลุตามที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงมอบหมายกับพระมหาโมคคัลลานะมาสอนท่านผู้เฒ่าต่อไปสวัสดี